สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ อยู่ในช่วงสิ้นปีแล้วนะครับก็ตามธรรมเนียมปฏิบัติของ ช่อง YouTube ผมของเพจผมเนี่ยก็จะมีการ มอบรางวัลต่างๆแบบอารมณ์สุดยอดประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลง member หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง รางวัลใหญ่ที่ผมจะแยกย่อยมาทำคลิปมาเขียนบทความให้ก็จะมี 2 รางวัลนะครับรางวัลแรกเลยก็คือ รางวัลสุดยอดดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับกับอีกหนึ่งรางวัลก็รางวัล member ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตมาเริ่มกันที่รางวัลสุดยอด ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีกันก่อนนะครับซึ่ง ก็ตามหน้าปกคลิปนั่นแหละนะครับก็คือน้องแพมแพมสาริสาวรสุนทรสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 นะครับแล้วก็อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยนะครับก็ ชื่นชอบน้องมาตั้งแต่น้อง เข้าวงใหม่ๆเลยนะครับประทับใจ ในหลายๆเรื่องนะครับรูปร่างหน้าตาก็สวยน่ารักนะครับนิสัยก็ดีจิตใจก็ดีหลายๆเรื่องเลยแล้วก็ ในช่วงปีนี้นะครับน้องก็ สร้างผลงานดีๆเอาไว้ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับเป็น member ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆซึ่งมาดูกันว่า เพราะเหตุใดผมถึงมอบรางวัล นี้ ให้แก่น้องแพมแพมนะครับก็เริ่มแรกเลยก็คือ ผลงานของน้องมันโดดเด่นจับต้องได้มากจริงๆนะครับก็ ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่ เชื้อไวรัสโควิด -19 มาระบาดหนักๆเนี่ยน้องก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายใช่ไหมครับก็ทำได้แค่ ขึ้น theater ไปได้แค่แบบน่าจะ8รอบอะแล้วก็ หยุดไปเพราะโควิด -19 นะครับก็ไม่ได้ทำอะไรมากนอกจาก ไลฟ์ทางแอปพลิเคชันเพื่อสร้างความสุขให้แก่แฟนคลับนะครับ เท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามาปีนี้เนี่ยก็จะมีช่วงที่เชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยมัน เริ่มเบาบางจางหายไป คือมันก็ไม่ได้หนักหนาเหมือนปีที่แล้วเนี่ยก็ทำให้ วงเริ่มมีกิจกรรมอะไรมากขึ้นได้ทำอะไรมากขึ้นนะครับและน้องก็ได้โชว์ผลงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่ เพลง First Rabbit นะครับซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์ของ รุ่นที่2ไม่ใช่รุ่นที่2รุ่นที่3นะครับก็มีรายชื่อของน้อง ติดอยู่ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ มีผลงานการติด เซบสึในเพลงหลักในซิงเกิล ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ที่ 11 เนาะไซโยนาระครอนะครับก็น้องก็ติดเซบสึ ด้วยนะครับเป็น1ใน 6 ของ member รุ่นที่ 3 ที่มีรายชื่อติดเซบสึในเพลงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็งาน General Election เนี่ยน้องก็มีรายชื่อติด ด้วยนะครับแล้วก็ อยู่ในกลุ่ม Undergirls แล้วก็ทำให้มีผลงานเพลง Make Noise นะครับแล้วก็ Theater นะครับน้องก็ สามารถก้าวขึ้นมาติดทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ใน ทีม N5 นะครับแล้วก็ รับหน้าที่หลักๆก็คืออยู่ในกลุ่ม unit เสียงหัวใจตึกตักนะครับก็ คอย support พี่ๆเขาอยู่นะครับอ่ะมากันที่เรื่องผลงานไปแล้วเนี่ยก็ มาว่ามือถึงอีกเรื่องที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือปีนี้น้องแพมแพมเป็น member ที่พัฒนา ฝีไม้ลายมือของตัวเองขึ้นมาโดดเด่นมากๆนะครับถ้าใครยังจำสมัยที่น้องเข้าวงมาใหม่ๆได้เนี่ยน่าจะทราบดีว่าน้อง ไม่ได้ ร้องเพลงเก่งแบบ ดีว่าอะไรประมาณนั้นนะครับน้องไม่ได้เต้นเก่งไฟลุกเลยนะครับน้อง แทบจะเริ่มจากศูนย์เข้ามาในวงเลยก็ได้นะครับแต่ว่าคล้ายๆพี่มิวนิกอะคล้ายๆมิวนิกนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่น้องเหมือนมิวนิกเหมือนกันเลยคือน้องสู้ไม่ถอยจริงๆนะครับน้องอยากเข้าวงอยากมาทำหน้าที่ไอดอลนะครับมิวนิกเขาก็เหมือนกันนะก็ เริ่มจากศูนย์ก็อยากมาทำหน้าที่ไอดอลแล้วก็ทำหน้าที่ได้เต็มที่มากๆนะครับแพมแพมก็เช่นกันนะครับพอน้องเข้าวงมาเนี่ย โอเค น้องอาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องการร้องการเต้นเลยมากนะแต่น้องสู้ไม่ถอยจริงๆนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า จาก member ที่ ร้องเพลงผิดคีย์เต้นยังไม่เก่งนะครับ แต่ เนี่ยทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับเราไล่จากผลงานแต่ละอันของน้องเลยนะครับอย่างเพลง First Rabbit เนี่ย น้องก็โดดเด่นมากๆจริงๆอ่ะคือได้ยืนอยู่แถวหน้าๆแล้วก็โอ้เต้นน่ารักสดใสดูสนุกดูมีความสุขกับการเต้นมากอ่ะคือแบบดีเลยนะครับ น้องก็ไปโรดโชว์อยู่บ่อยๆด้วย First Rabbit นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในเพลง ไซโยนาระครอที่น้องติดเซบัสึเนี่ยก็ น้องทำผลงานได้ดีมากนะครับใน MV ก็น่ารักสดใสโรดโชว์ก็ไปออกงานก็เต้นได้เหมือนพี่ๆเขาอะนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ ได้ดีเยี่ยมไม่แพ้พี่ๆเขาเลยนะครับคือ เยี่ยมอะคือดูแล้วภูมิใจเลยคือแพมแพมแบบ ทำผลงานได้เทียบเท่ากับพี่ๆเขานะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ในการที่น้องสามารถ มีรายชื่อติดอยู่ในงาน General Election ครั้งล่าสุดก็ได้มาอยู่ในเพลง Make Noise ของกลุ่ม Undergirl เนี่ย ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเพลง Make Noise มันเต้นยากนะครับแล้ว เต้นเร็วๆท่าเยอะๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สไตล์ของแพมแพมเลยแต่น้องก็สู้ไม่ถอยแล้วก็ สามารถเต้นเพลงนี้ได้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่เห็นแล้วว้าวเลยนะครับชื่นชมในตัวน้องแพมแพมมากๆนะครับหรือว่า ในส่วนของ theater เอง เราก็จะเห็นเลยว่า น้องติด ทีมมาเนี่ยตอนนั้นน้องยัง ร้องไม่เก่งเต้นไม่ได้ยังขึ้นแสดงไม่ได้ทุกเพลงเลยในครั้งแรกๆใช่ไหมครับแต่ว่าตอนเนี้ยโอ้น้อง ไม่กลัวใครละน้องติดแบบ โอ้โห เพลงเสียงหัวใจตักตึกตึกตักเนี่ยแบบสุดจริงสดใสมากๆนะครับคือโอ้ผลเฉิดฉายจริงๆ นะครับแบบประทับใจมากๆนะครับแล้วก็อย่าง ล่าสุดที่น้อง ขึ้น unit คิสวากับ ฟอนต์กับนิวเนี่ยก็เห็นเลยว่าเอ้ยน้องไม่ได้คุ้นเคยกับเพลงนี้มาก่อนไม่เคยเต้นแต่น้องก็ เต้นได้แบบ โอ้โหแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยอ่ะคือโอ้รุ่น3นะรุ่น3ที่ไม่รู้จักเพลงคิสวาไม่ได้เคยเต้นเพลงคิสวามาก่อนแล้วซ้อม ภายในไม่กี่วันแล้วก็เต้นได้ เราก็รู้อยู่แล้วว่าฟอนต์นิวเขามาตรฐานสูงแค่ไหนใช่ไหมครับแพมแพมก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย นะครับ มากันอีกเรื่องนึงที่ผมว่าน้องโดดเด่นมากๆจริงๆก็คือการเคารพรุ่นพี่นะครับ ผมบอกไปหลายรอบแล้วว่าแพมแพมเนี่ยเขาเป็นคนที่เคารพแล้วก็ให้เกียรติรุ่นพี่บ้างมากๆนะครับอย่าง member รุ่นที่1รุ่นที่2ของ BNK น้องเรียกพี่ทุกคนเลยนะ เรียกพี่ทุกคนเลยแม้ว่า ในบางคนจะอายุเท่ากับน้องอย่าง นิวจ๋าสตางค์ซัดจังเนี่ยน้องก็เรียกพี่หมดเลย นะครับหรือว่า บางคนอายุน้อยกว่าน้อง2 ปีอย่างนิกกี้น้องก็ยังเรียกพี่นิกกี้นะครับมันเหมือนแบบน้องให้เกียรติรุ่นพี่มากๆน้องรู้ที่ว่า รุ่นพี่เขา สร้างพื้นที่ตรงนี้มาสร้างวงมาทำให้น้องได้ก้าวเป็นไอดอลสิ่งที่น้องรักได้น้องก็ให้เกียรติ member รุ่นพี่ทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ ผมจำได้ว่าน้องพูดมาประโยคนึงผมประทับใจมากๆน้องบอกว่า รู้สึกเสียดายที่แบบพี่ๆรุ่นหนึ่งเขาจบการศึกษาออกไปหมดสัญญาออกไปเพราะว่า พอกำลังจะสนิทกันแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องจากกันแบบผมรู้สึกว่าน้องให้ความสำคัญกับรุ่นพี่มากๆนะครับเราจะไม่เคยเห็นแพมแพม เล่นมุกลามปามรุ่นพี่นะครับน้องเคารพรุ่นพี่เสมอนะครับแล้วก็สิ่งที่มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนอีกอันหนึ่งก็คือใน theater stage วันเกิดของน้อง น้องเลือกที่จะ เอาเพลงฤดูใหม่ มาเต้นทั้งที่น้องเลือกเพลงอื่นเพื่อให้ตัวเองเฉิดฉายก็ได้โอชิเบะนู่นนี่นั่นอะไรก็ได้แต่ว่า น้องเลือกเพลงฤดูใหม่ มาเต้นเพราะว่าน้องอยากให้ พี่ๆรุ่นสองได้เต้นเพลงนี้แบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน เท่าที่สามารถจะทำได้อีกครั้งนะครับก็โอ้โหวันนั้นอยู่ใน theater ด้วยน้ำตาซึมน้ำตาไหลเลยนะครับแบบประทับใจมากๆนะครับก็ ว้าวพูดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้นะครับอ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เรื่องของการ ให้เกียรติแฟนคลับนะครับ แพมแพมไม่ได้ให้เกียรติแค่ member ด้วยกันแต่แพมแพมก็ให้เกียรติแฟนคลับ มากเช่นกันนะครับใครเคยไปจับมือกับน้องจะ สัมผัสได้เลยว่าน้องแบบใส่ใจคนที่อยู่ตรงหน้าน้องจริงๆนะครับน้องให้ใจแฟนคลับมากๆนะครับใส่ใจมากๆนะครับแล้วก็ ไลฟ์ของน้องจะเป็นไลฟ์ที่ดีมากๆที่ทำให้แฟนคลับเข้ามาดูแล้วก็ใจฟูรู้สึกมีความสุข นะครับเพราะว่าน้องจะเลือกพูดแต่สิ่งดีๆที่มันเป็นเรื่องดีเรื่องบวกพลังมีพลังบวกมาฝากเสมอนะครับซึ่งผมว่า นี่มันคือสิ่งสำคัญของการเป็นไอดอลก็ว่าได้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับผลงานทุกสิ่งทุกอย่างของน้องแพมแพมที่ผมเล่ามาก็ น่าจะมีไม่มีใครออกมาคัดค้านนะว่า ทำไมผมถึงให้คนนี้นะครับน้องแพมแพม เหมาะสมกับตำแหน่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีมากที่สุดแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ